หนูอยากรู้ พี่จัดให้
นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พี่ๆน้องๆนะครับได้มารวมกันนะฮะสร้างประวัติศาสตร์นะฮะวิ่งเพื่อสร้างบรรยากาศดีมากๆนะฮะก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าพี่น้องทุกคนนะครับที่มาร่วมวิ่งในงานนี้จะมีความสุข แล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
ก็เอาใจมาแล้วก็มาเพื่อการกุศล
ฟิตตลอดครับ
ผมก็ซ้อมวิ่งที่แถวๆบ้านครับ
เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
วันนี้นะครับผมโหบรรยากาศคึกคักสนุกสนานมากเลยนะครับ
เป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมได้มาร่วมแล้วก็ขอขอบคุณที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เชิญมาวิ่งในงานนี้
ค่ะก็ดีใจค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมได้มาวิ่งด้วยกันสร้างสุขภาพดีๆแล้วก็ได้ทำบุญสร้างกุศลในการสร้างโรงพยาบาลด้วย